พามาชมสุสานเจ้าเมืองระนองครับ ก็เพื่อให้ต่อเนื่องจากอาคารหนึ่งร้อยปีเจ้าเมืองระนองนะสุสานแห่งนี้ก็อยู่ที่เมืองระนองนะครับ ก็บรรยากาศก็มีผู้คนจำนวนหนึ่งนะฮะนำเอาของมาเซ่นไหว้แล้วก็ทำความเคารพเจ้าเมืองระนองนะฮะภาพที่เห็นก็คือมีงานประติมากรรมแกะหินนะฮะก็เป็นรูปต่างๆนะฮะเท่าที่เห็นก็จะมีรูปม้าแล้วก็รูปทหารหรือว่าอำมาตย์นะแบบจีนนะดูตรงมือก็จะมีคนเอาเหรียญบาทมาวางไว้สองเหรียญนะฮะของที่เอามาเซ่นไหว้ก็จะเป็นขนมน้ำชาแล้วก็น้ำดื่มนะอันนี้ใช่ตัวแพะไหมเกี่ยวอะไรกับปีแพะหรือเปล่าฮะตัวนี้ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นตัวอะไรนะครับ ผมไม่มั่นใจนะก็รูปปั้นก็มีทั้งท่านั่งท่าหมอบท่ายืนนะเจ้าพระยาดำรงสุจริตมหิทรภักดีนะคอซูเจียงนะก็เป็นต้นตระกูลของณระนองในปัจจุบันนี้นะลักษณะของงานแกะผมคิดว่าน่าจะเป็นการออกแบบของช่างจีนนะสังเกตดูขาของสัตว์ชนิดนี้นะถ้าไม่มีตัวเชื่อมก็คือเป็นขาโล่งๆมันก็จะหักนะก็จะมีรอยต่อของขาทั้งสองข้างนะอันนี้เป็นรูปม้านะก็สังเกตดูตรงขาแล้วก็เชือกมัดตรงคอนะถ้ามีตัวเชื่อมระหว่างขาทั้งสองข้างก็จะทำให้ขาของชิ้นงานมันแข็งแรงขึ้นนะไม่แตกหักง่ายนะ รูปแกะหินชิ้นนี้น่าจะเป็นรูปทหารมั้งฮะดูจากหน้าตาและการแต่งตัวนะ ก็ดูเข้มแข็งนะดูทำหน้าดุๆนะฮะ ก็เป็นการแกะหินที่สวยงามจริงๆนะดูริ้วรอยแล้วก็ลวดลายที่แกะนะ ก็มีของเซ่นไหว้อยู่ด้านล่างเหมือนกันนะ ส่วนด้านบนก็จะเป็นสุสานของเจ้าพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีนะ ในที่นี่มีคนใส่เสื้อแดงสามคนเลยนะว่าน่าจะเป็นคนจีนนะฮะเขานิยมสีแดงกันนะ ส่วนที่ยกระดับขึ้นไปด้านบนเขาก็จะมีบันไดขึ้นนะ ส่วนทางเดินที่อยู่ข้างล่างก็จะปูด้วยหญ้าเทียมนะ อันนี้น่าจะเป็นอำมาตย์นะฮะดูริ้วรอยของเสื้อผ้าสวยงามมากนะ คุณผู้หญิงคนนี้ก็เอาของมาเซ่นไหว้นะ เป็นหินแกะอยู่บริเวณนี้เขาก็เอาของมาเซ่นไหว้ทุกตัวนะ ส่วนสุสานเจ้าเมืองก็จะอยู่ข้างบนนะ คอซูเจียงนะเป็นเจ้าเมืองระนองฮะเป็นต้นตระกูลณระนองนะฮะ สุสานเจ้าเมืองระนองก็เป็นอย่างนี้นี่เองนะ ก็เต็มไปด้วยรูปแกะหินดูแล้วเป็นอิทธิพลศิลปะแบบจีนนะฮะ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง YouTube KLEDLUB นะ ช่วงนี้ก็เที่ยวเมืองไทยแล้วก็ ทะเลไทยนะ ก็หลายเรื่องก็จะนำมาเสนอท่านผู้ชม ให้ครบทุกมิติในการใช้ชีวิตของมนุษย์นะครับ คลิปนี้ลาท่านผู้ชมไปแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ